ชาวบ้านกลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัยชุมชนเกตแก้ว เทศบาลเมืองวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ช่วยกันปรุงอาหาร โดยมื้อนี้เป็นข้าวต้มไก่ใส่ลูกชิ้น เลือดหมู จำนวน 200 ชุด เพื่อแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่อพยพหนีน้ำท่วม มาพักอาศัยอยู่ในโครงการบ่อบำบัดน้ำเสีย และอยู่หลังสำนักงานที่ดินอำเภอวารินชำราบ ซึ่งเทศบาลเมืองวารินชำราบใช้เป็นที่ตั้งศูนย์ ให้ผู้ถูกน้ำท่วมพักพิงชั่วคราว รอจนกว่าระดับน้ำท่วมบ้านจะลดลง นางบุญทัน เพ็งพันธ์ ประธานกลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัยได้เล่าว่า เริ่มเปิดครัวกลางที่ชุมชนเกตแก้วตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา โดยจะปรุงอาหารแจกวันละ 2 รอบ เที่ยงและเย็น รอบละประมาณ 250 ชุด หรือตามจำนวนของชาวชุมชนที่อพยพหนีน้ำขึ้นมาอยู่ในโครงการบ่อบำบัดน้ำเสีย และหลังสำนักงานที่ดินอำเภอ นางบุญทันยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่างบประมาณที่ใช้ทำอาหารแจกทุกวันนี้ประมาณ 4-5,000 บาท โดยมีเงินจากกองทุน กลุ่มเครือข่ายภัยพิบัติ ลุ่มแม่น้ำมูล และลุ่มน้ำเซบก 20,000 บาท ซึ่งก็สามารถหมุนเวียนในการประกอบอาหารได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ประกอบกับมีประชาชนมาบริจาคบ้าง ทำให้ยืดการใช้เงินไปได้อีกระยะหนึ่งสำหรับผู้ใดที่มีความประสงค์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยสามารถติดต่อได้ที่ครัวกลาง ด้านหลังสำนักงานที่ดินอำเภอวารินชำราบ หมายเลขโทรศัพท์ 0850166609 นางบุญทัน เพ็งธรรม ประธานกลุ่มอาสาสมัครป้องกันภัย สิ่งของที่ต้องการรับบริจาคขอเป็นของสดที่นำมาปรุงอาหารเป็นเมนูต่างๆได้เลย พร้อมเครื่องปรุงข้าวสารอาหารแห้ง
เวลาเฮ็ดกับเฮ็ดตัวนี้ช่วยเหลือเขาเจ้าไปนะคะ เฮ็ดแล้วก็สุขใจเนาะ ดีใจสุขใจ